เรียนท่านประธานคณะกรรมการการประกวดโครงงานทุกท่าน กศน.อำเภอจังหารนำโดยนายสุรศักดิ์ พรหมเกตผู้อำนวยการกศน.อำเภอจังหารวันนี้กศน.อำเภอจังหารจะมานำเสนอโครงงานเรื่องพัฒนาระบบพ่นหมอกควันฆ่าเชื้อลดความเสี่ยงไวรัส COVID-19 แบบอัตโนมัติซึ่งมีผู้จัดทำโครงงานทั้งหมดดังนี้ 1. นางสาวปิยมาศ เวียงอินทร์ 2. นางสาวพริตาวรรณา และกระผมนายชินวัตร ลำพายและมีครูที่ปรึกษาอีก2ท่านคือ 1. นายประชิต วิสุงเร 2. นางอัชณา มณีจักร ชื่อโครงงาน โครงงานพัฒนาระบบพ่นหมอกควันฆ่าเชื้อลดความเสี่ยงไวรัส COVID-19 แบบอัตโนมัติความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 เกิดจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เริ่มแพร่ระบาดจากเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีนล่าสุดองค์การอนามัยโลกประกาศให้เป็นโรคระบาดใหญ่ทั่วโลกจากสาเหตุข้างต้นคณะผู้จัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์จึงเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการป้องกันโดยต่อยอดจากระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติโรงเพาะเห็ดระบบพ่นหมอกฆ่าเชื้อลดความเสี่ยงไวรัส COVID-19 เพื่อเป็นการป้องกันและอำนวยความสะดวกสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอจังหารประชาชนทั่วไปที่มาติดต่อราชการโดยตอบสนองในการใช้งานได้จริงและเป็นส่วนหนึ่งในการลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ามาใช้บริการวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาขั้นตอนและการทำงานของระบบพ่นหมอกควันฆ่าเชื้อลดความเสี่ยงไวรัส COVID-19 และเพื่อฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ต่อไปจะเป็นการแนะนำวัสดุและอุปกรณ์โดยปิยมาศ เวียงอินเชิญค่ะ
ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ได้แก่ 1. บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ Arduino 2. เซ็นเซอร์อินฟราเรด 3. รีเลย์ 4. ปั๊ม 5. แหล่งจ่ายไฟ 6. ชุดหัวพ่นหมอก 7. กล่องควบคุม 8. พลาสติกใส 9. แผงโซลาร์เซลล์ 10. แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 11. สายไฟ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำงาน โดยนางสาวพรธิตา วรรณาค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการบรรยายขั้นตอนการทำงานของเครื่องพ่นหมอกฆ่าเชื้อลดความเสี่ยงไวรัส COVID-19 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้รับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็แปลงมาเป็นไฟฟ้ามาเข้ากล่องชัตเตอร์ตัวนี้นะคะ ตัวชัตเตอร์ตัวนี้ก็จะส่งมาที่ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะคะ แล้วก็จะส่งไฟไปที่บอร์ด controller หรือว่า Arduino นะคะ Arduino จะเป็นตัวควบคุมการทำงานของระบบเครื่องพ่นหมอก ฆ่าเชื้อลดความเสี่ยงไวรัส 2019 นะคะ พอสั่งงานเสร็จปุ๊บก็จะมามีตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้จะทำการจับสิ่งกีดขวาง ถ้าเกิดว่ามีสิ่งกีดขวาง ตัวเซ็นเซอร์จะสะท้อนกลับไปแทนที่สวิตช์เซ็นเซอร์เพื่อทำการสั่งงานไปที่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็จะทำการพ่นหมอกฆ่าเชื้อ ลดความเสี่ยงไวรัส COVID-19 ลงมานะคะ ต่อไป จะเป็นการสรุปและอภิปรายผลโดยนางสาวปิยมาศ เวียงอินทร์เชิญค่ะ
ค่ะ สรุปผลการทดลองพัฒนา ระบบพ่นหมอกฆ่าเชื้อลดความเสี่ยง COVID-19 กับบุคลากรกศน.อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด 19 ท่านนะคะ 1. พบว่าขนาดเหมาะสมของหัวพ่นหมอกในการพ่นยาฆ่าเชื้อของระบบพ่นยาฆ่าเชื้อนั้นทั่วร่างกาย 2. พบว่าความสามารถของหัวพ่นเชื้อของระบบฆ่าเชื้อทั่วร่างกายที่ 3.15 มิลลิลิตรต่อนาที 3. แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้ใช้ ระบบพ่นหมอกฆ่าเชื้อ COVID-19 มีความพึงพอใจของระบบพ่นหมอกฆ่าเชื้ออยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ
ของ เครื่องพ่น ยาฆ่าเชื้อเกี่ยวกับเรื่อง เชื้อไวรัสสายพันธุ์ไวรัสโคโรนา สายพันธุ์ใหม่ 2019 ขึ้นนะครับ โดยได้ นำ เรื่องของ พลังงานสีขาวนะครับพลังงาน เรื่องของการนำแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาใช้ในการ ประดิษฐ์ คิดประดิษฐ์ขึ้นในเรื่องของการเครื่องพ่นนะครับพ่นเครื่องพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ไวรัสโคโรนานะครับตัวนี้ขึ้นนะครับขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะครับกศน.อำเภอจังหารเราก็ รู้สึกประทับใจนะครับที่เห็นนักศึกษาของเรานะครับ แล้วก็นักคุณครูทุกคนได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการใช้และประหยัดพลังงานไฟฟ้าขึ้น โดยคิดค้นเรื่องการใช้แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเป็นตัวที่จะ ในเรื่องของการใช้ประหยัดพลังงานขึ้นนะครับ โดย นำตัวนี้มานะครับคิดค้นกัน
ค่ะจากโครงงาน ของนักศึกษากศน.จังหารนะคะที่ได้ทำโครงงานพ่นหมอก ป้องกันโรคโควิดนะคะก็ได้ลงทดลอง ดูแล้วเป็นการป้องกันเบื้องต้นนะคะสำหรับการที่นักศึกษาได้มาแล้วก็ได้ผ่านเพื่อเครื่องพ่นควันหมอกตัวนี้นะคะก็จะแก้ปัญหาโรคโควิดไปได้ในระดับหนึ่งนะคะเป็นการป้องกันเบื้องต้นค่ะ
ดิฉันนางเพียรเกตโลครูกศน.ตำบลแสนชาตินะคะ จากที่ได้ทดลอง โครงงานกับนักศึกษานะคะ ก็ได้ เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำความสะอาดเราได้เบื้องต้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราปลอดเชื้อนะคะ สามารถ เดินผ่าน ก็มีระบบทำงานโดยระบบเซ็นเซอร์นะคะ เราผ่านไปก็ได้เลยมือก็ไม่ได้ไปสัมผัสเชื้อโรคนะคะ ร่างกายเราก็ปลอดภัย ค่ะ เป็นโครงงานที่ดีค่ะ สามารถนำมาใช้ได้จริงค่ะ
พวกเรากศน.อำเภอจังหาร ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ